เศรษฐาครับบอกลุงตู่ต้องพอ นะ พอได้แล้วลุงตู่ต้องพอได้แล้วว่างั้น แกก็พอตั้งนานแล้ว <laughs> วันนี้แกก็ออกมาแสดงความยินดีนะก็ยินดีด้วยนะกับสสทุกคนนะ ยินดีด้วยกับสสป้ายแดงนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ากกต.เพิ่งรับรอง นะครับลุงตู่ก็ยินดีก็ว่ากันไปนะ ลุงตู่ก็ไม่ได้มีบอกว่าเดี๋ยวผมจะอยู่ต่อนะอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นมีนี่ เศรษฐาต้อง ไปบอกให้ไอ้ทักษิณมันพอตั้งหาก คนที่เศรษฐาควรจะบอกคือทักษิณนู่นทักษิณต้องพอได้แล้ว นะไม่ใช่บอกลุงตู่ นะครับ บอกทักษิณนู่นน่ะ AR ก็จะกลับมาเลี้ยงหลาน AR ก็กลับแน่กรกฎาคมนี้กลับแน่นะเห็นไหม ที่อุ๊งอิ๊งบอกอ่ะพ่อกลับแน่เดือนกรกฎาคมพ่อกลับแน่เดือนนั้นเดือนนี้ นู่นไปบอกทักษิณนู่นพอได้แล้ว มีเงินเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านนี่ก็พอได้แล้ว นี่จะเอานายกนี่จะเอาอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกอีก พอได้แล้ว นะครับ ลุงตู่แกเนี่ยนะ แกเนี่ยนะครับ เป็นนายกเนี่ยแกไม่ได้ร่ำรวยขึ้นเลยแกนะครับก็ได้เงินเดือน ปกติอ่ะ ไม่ได้มีทรัพย์สินเพิ่มเป็นพันล้านหมื่นล้านแสนล้านไม่ได้มี แกก็นะครับ โอ้โห ทำงานไม่ทุจริตทำงานใส่ซื่อมือสะอาด นะโครงการต่างๆก็เสร็จเรียบร้อยไม่ได้มีแบบโครงการแบบบ้านร้างเอื้ออาทร นะไม่ได้มีโครงการแบบจำนำข้าวโอ้โห นะข้าวเน่ากันเป็นโกดังโกดังไม่มีมีที่ไหนล่ะ มีแต่ว่าทำเสร็จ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  นะฮะ เนี่ยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็เพิ่งเปิดไปเนี่ย ก็เสร็จเรียบร้อย นะประชาชนก็ได้ใช้สะดวกสบาย นะมีแต่ว่าลุงตู่เนี่ยนะครับจะสรรสร้างผลงานให้ประเทศไทยเนี่ยต่อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะไม่เหมือนทักษิณยิ่งลักษณ์หรอกหนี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 อย่างเดียวนะ <laughs> ใช่ไหม มีแต่ว่านะครับลุงตู่เนี่ยจะทำให้ประเทศชาติต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆ นะ เศรษฐานั่นแหละพอได้แล้วนะครับอุ๊งอิ๊งนั่นแหละพอได้แล้ว คนก็เลือกกันจังเลย <laughs> นะ เลือกกันจังเลยโกงแล้วก็หนีโกงแล้วก็หนีเนี่ยเลือกกันจังเลยไม่รู้ทำไม ชอบกันมากเลยโกงแล้วหนีโกงแล้วหนี นะ ทำไมยังไม่ตาสว่างกันสักทีนะคนไทย นะครับ ตามืดตาบอดอยู่นั่นแหละนะอยู่กับทักษิณทักษิณเมื่อไหร่จะกลับมาทักษิณนี่แหละ คนตาสว่างเนี่ยก็จะเห็นผลงานลุงตู่นะเพราะว่าเขาค้น Google นะ แอดมินเชื่อเลยครับว่าคนที่ด่าลุงตู่เนี่ยเขาไม่ค้น Google หรอก เขากลัว กลัวอะไรกลัวว่าจะเห็นความจริง กลัวว่าจะเห็นผลงาน เขาเลยไม่กล้าค้น เขาก็เลยแบบเชื่อในสิ่งที่ฝ่ายค้านพูดนะฝ่ายค้านบอก8 ปีแล้วไม่มีอะไรดี8 ปีแล้วไม่มีอะไรดีเขาก็เลยเชื่ออย่างนั้นแหละ จริงๆน่าจะสอนวิชาค้น Google นะเพิ่มลงในหลักสูตรนะครับ การเรียนการสอนนะ จะได้ไม่ต้องหูเบาไปเชื่อ TikTok เชื่อฝ่ายค้านนะเนี่ยเห็นคนไทยบอกว่ามีผลสำรวจเสพข่าวจาก TikTok มากที่สุด ทำไมไม่เสพข่าวจาก Google ทำไมไม่ค้น Google ดู นะฮะนี่มันยุคไหนแล้วครับค้น Google บ้างก็ได้ นะ ยุคไหนพศไหนแล้วเนี่ยนะครับ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์ อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ